สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะวันนี้เจอกับช่อง Tasanee อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะคะนั่นก็คือประกาศนะคะว่าช่องของ Tasanee Boonmak นะคะก็จะมีปุ่มสำหรับให้ท่านนะคะให้ท่านสมาชิกเนี่ยสมัครเป็น member ของช่องนะคะเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่จะสนับสนุนช่องของ Tasanee เนี่ยนะคะให้ได้ทำคลิปวิดีโอนะคะให้ได้ทำสิ่งดีๆนะคะทำคลิปดีๆออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะคะเป็นการสนับสนุนกันนั่นเองนะคะการเป็นสมาชิกนี่มีกี่ระดับนะคะตอนนี้ Tasanee ก็ทำเป็น3ระดับนะคะระดับเลเวล1นะคะก็จะเป็นเรียกว่าแฟนคลับนั่นเองนะคะแฟนคลับก็จะมีในเรื่องของเราจะต้องลงคลิปวิดีโอนะคะอย่างต่ำเลยสัปดาห์ละ1คลิปนะคะแล้วก็จะมี ในการตอบคำถามเพื่อนๆนะคะว่าเฮ้ยแนวทางการทำช่องหรือแผนงานของช่อง Tasanee นี่เป็นยังไงนะคะก็จะมีการตอบคำถามนะคะ ถ้าสมาชิกท่านไหนท่านมีคำถามขึ้นมานะคะเราก็จะตอบคำถามท่านนะคะแล้วก็จะแชร์ลิงก์ของเราเนี่ย ในแท็บชุมชนนะคะก่อนจะโพสต์สาธารณะออกไปนะคะเนาะไปแชร์ลิงก์ในแท็บชุมชนก่อน1วันนั่นเองนะคะแล้วก็ เราก็จะมาที่เลเวล2นะคะเลเวล2ตั้งชื่อว่าแฟนพันธ์แท้นะคะเลเวลนี้ก็จะมี ในเรื่องของทั้ง3หัวข้อที่พูดไปในเลเวล1นะคะก็คือจะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ ได้เขาเรียกว่าได้เห็น วิดีโอเบื้องหลังนะคะความฮาของ เวลาที่เราจะถ่ายทำวิดีโอเนาะก็จะมีเบื้องหลังฮาๆออกมาให้เพื่อนๆสมาชิกชมนั่นเองนะคะทุกอย่างก็เหมือนข้อที่1ด้วยนะคะเลเวล1เนาะแล้วก็เพิ่มเติมมานั่นก็คือเรื่องของได้เห็นวิดีโอเบื้องหลังของ Tasanee นั่นเองนะคะแล้วก็มาเลเวลที่3นะคะเลเวลที่3นี่ก็จะเรียกว่าแฟนตัวยงนั่นเองนะคะเลเวลนี้ ก็จะโหใครที่มาสมัครเป็นเลเวลที่3นะคะก็ต้องขอขอบคุณขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ไว้วางใจนะคะที่อยากสนับสนุนผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะเพื่อที่จะให้มีกำลังใจในการทำช่องแบบดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะก็จะได้รับสิทธิพิเศษ จากข้อเลเวล1เลเวล2ไปเลยนะคะก็จะเพิ่มมาอีกอย่างนึงนั่นก็คือ จะได้รับชมวิดีโอก่อนใครเพื่อนนะคะสำหรับใครที่เป็น member level ที่3นะคะแต่ว่าทุกเลเวลนะคะทุกระดับนะคะแฟนคลับทุกระดับ ทุกระดับที่พูดมานะคะก็จะมีความสำคัญมีความดีต่อใจของ Tasanee มากมายนะคะเนาะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะขอบคุณที่ไว้วางใจให้กำลังใจกันนะคะในการทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้รับชมนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านี้นะคะอย่าลืมไป กดสมัครเป็นทีมสมาชิกเป็นสมาชิกของช่อง Tasanee เยอะๆนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะขอให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยและก็มีสุขภาพแข็งแรงอย่างราบรื่นและเรียบร้อยทุกท่านเลยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ